เฮ้ เฮ้ เสี่ยวเมย เสี่ยวเมย
ยังไม่ตายเหรอ
ช่วยสงสารกันหน่อยได้ไหม ทำไมมีเธอคนเดียวล่ะ คนอื่นไปไหน ลูกสาวกับลูกเขยฉันล่ะ
ไม่มาค่ะ
เธอไม่ได้โทรไปบอกพวกเขาใช่ไหม
หนูโทรแล้ว มันเป็นข้อบังคับของบ้านพักคนชราหนูจะไม่แจ้งได้ยังไงล่ะ น่าเสียดาย พวกเขาไม่รับสาย แล้วก็ปิดเครื่องอีก
งั้น รีบส่งคนไปที่บ้านพวกเขาแล้วตามพวกเขามาสิ
รู้ไหมว่าตอนนี้มันกี่โมงละ
ตีหนึ่งหรือตีสองเหรอ
นี่มันตี 4:30แล้ว
แล้วยังไงล่ะ
แล้วยังไงงั้นเหรอ ปู่โง่จริงหรือว่าแกล้งโง่กันแน่ เอาเหอะ หนูจะถือว่าปู่แกล้งโง่ หนูจะบอกปู่ทีละอย่างนะ เพราะปู่ทำแบบนี้เจ้าหน้าที่บ้านพักคนชราทุกคนต้องวิ่งวนทั้งคืนไม่ได้พักและพรุ่งนี้ 6:30ยังต้องตื่นมาทำงานต่ออีกและผู้สูงอายุส่วนใหญ่ก็ตกใจเพราะปู่โรคเก่าของแม่เท่าสวีก็กำเริบเอาแต่หลบมุมกรีดร้องต้องมีคนอยู่ด้วยตลอดแล้วอีกอย่างค่าใช้จ่ายที่เกิดจากการฆ่าตัวตายประกันสุขภาพไม่คุ้มครองปู่ต้องจ่ายเองเข้าใจไหม
หา
ยังมีอีกเรื่อง อ่ะนี่ ดู เห็นไหม มือหนูเป็นแบบนี้เพราะปู่แท้ๆมันถึงได้เป็นแบบนี้เห็นหรือยัง ทุกคนยุ่งจนหัวปั่นก็เพราะปู่วุ่นวายกันทั้งคืนปู่ยังมีหน้ามาถามว่าแล้วยังไงอีกเหรอ เฮ้ย
ฉันเองก็เป็นเหยื่อพวกเธอ ฉันน่าสงสารขนาดนี้แล้ว เธอทำแบบนี้กับคนแก่ที่ไม่มีแม้แต่ความกล้าที่จะมีชีวิตอยู่ได้ยังไงเสี่ยวเมย
รู้ไหมว่าเราเป็นห่วงปู่แค่ไหน เฮ้ย เอาละ